ใจ เนอใจห้ามไปก็ยังบอกฟังเต้นจนดังล้นใจ ฟังเสียงเพลงห้องทำทำเพลงออกไป ตัวก็คงได้ยิน อย่างน้อยๆน้อยๆ
รอมาตั้งหลายชั่วโมงแล้วทำไมมันไม่ออกมาสักทีเนี่ย
ฮัลโหลค่ะดาริง ค่ะ น้ำหวานกำลังจะรีบไปนะคะ ค่ะแล้วเจอกันที่เดิมนะคะ
แท็กซี่มันหายไปไหนหมดเนี่ย โอ๊ย เฮ้ยหยุด นี่ บารมี
เฮ้ย นี่ ลิสานี่เธอมาที่ได้ยังไงเนี่ยฮะ
ฉันจะมายังไงมันก็เรื่องของฉันนี่บารมีนายรีบจับแท็กซี่คันนั้นไปเร็วๆ
นี่เธอลงจากรถฉันไปเลยนะ
นี่บารมีฉันไม่อยากมาทะเลาะด้วยนะนายรีบจับแท็กซี่คันนั้นไปเถอะ
ทำไม แล้วแท็กซี่คันนั้นมันมีอะไร
ก็ก็มีน้ำเน่านักร้องคนใหม่ที่ผลักฉันไงเดี๋ยวเนี่ยมันจะต้องไปหาชู้มาแน่ๆฉันก็ต้องจับให้ได้คาหนังคาเขา บารมี นายต้องช่วยฉันนะ นะบารมีนะบารมีช่วยฉันหน่อยนะบารมี บารม
ก็ได้
ี
ฉันจะช่วยเธอ
ไปเลยบารมีไปเลยตามไปเลย
แต่เธอก็ต้องช่วยฉันเหมือนกัน
ช่วยอะไรอ่ะ
ช่วยให้ฟ้าหันมาชอบฉัน
ฮะ เฮ้ยไปแล้วบารมีไปแล้วไปแล้ว
ว่าไงล่ะตกลงหรือเปล่าล่ะช่วยฉันหรือเปล่า
ไปก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันบารมีนะไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เอา ดับเครื่องแล้วนะลงรถแล้วนะ
หยุด
โอ๊ย
ทำอะไรบารมีไม่ได้
เอา
ตกลงตกลงสัญญาตามไปเร็ว
ตกลงหรือเปล่า รับปากให้แล้วนะ
เฮ้ยไปแล้วบารมี
รับปากแล้วนะ
โอเคโอเคตามไปเลยตามไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุด
เออ
โอ้ยบารมี
นี่ อะไรอะไรครับคุณฮะ
ไม่ได้นะเราจะเข้าไปไม่ได้คืนแค่ไม่เห็นว่าฉันเข้ามาลูกกับนายแล้วก็
โอ้โห
ฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
อย่างเธอเนี่ย ให้ฟรียังไม่เอาเลย
ไอหมูบาจอ
ถ้าไม่รีบเข้าไปตอนนี้เนี่ย ก็อย่าหวัง ว่าจะได้ภาพในน้ำเน่ากับชู้ ว่าไง
อืม งั้นไปเลย
ไปนะ เอาเอาเอา
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เออ นี่น้อง ผู้หญิงที่นั่งรถแท็กซี่สีชมพูเมื่อกี้เนี้ยอยู่ห้องไหน
เออ ห้องนี้ครับ
ฮะ เงินตั้งห้าร้อยบาทเนี่ย ต้องได้มากกว่าแค่บอกว่าอยู่ห้องไหน โอ๊ยนี่เบาๆสิเดี๋ยวเขาก็ได้ยินกันหมดหรอก
นี่ มันมีสาวแล้วทำไมไม่บอกฉัน
เอานี่เซอร์วิ่งชนเองอย่ามาโทษฉันสิ เอานี่เอาเต็มกล้องสิเร็ว
รู้แล้วเนี่ย
พร้อมนะ
น้ำหวานพร้อมแล้วพร้อมหรือยังคะ เริ่มกันเลยนะคะ
ไหม
เออนั่นแหละ
น้ำเน่านางน้ำเน่าแกเสร็จฉันแน่ เฮ้ย คุณเพชรลุง
เออ ฉันสิ เป็นอะไรฮะมีผีเข้าหรือยังไงไงหยุด ถ้าแกเข้ามานะฉันแจ้งตำรวจจับแน่ถอยไป ยังไง
ลิสาไม่ได้ผีเข้านะคะ ที่ลิสาทำไปทั้งหมดอ่ะเพราะว่าลิสาอยากให้คุณเพชรตาสว่าง นางน้ำเน่า
หืม
นางน้ำหวานอ่ะกำลังสวมเขาให้คุณอยู่นะคะ
พี่เพชรขา พี่ลิสาคะ น้ำหวานรู้นะคะว่าพี่ลิสาเกลียดน้ำหวาน แต่มันต้องใส่ร้ายที่น้ำหวานขนาดนี้ก็ได้ค่ะ น้ำหวานเสียใจ
นางสตอเบอแหล แม่
เธอนี่มันเหลวไหลไร้สาระที่สุดเลยนะ เลิกทำตัวเป็นเมียฉันได้แล้วเพราะว่าเราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกัน
แต่ว่าลิสารักคุณนะคะ
โอ้โหเหรอแต่ฉันไม่ได้รักเธอ ดูสารรูปของเธอสิฮะ ทั้งเตี้ยหน้าก็แป้นเสียงก็แป้นผู้หญิงอย่างเธอเนี่ยมันน่ารำคาญที่สุดเลย แล้วฉันจะบอกอะไรให้นะว่าฉันกับน้องน้ำหวานเนี่ย เรากำลังคบกันอยู่ เอาเวลาที่ไปจับผิดคนอื่นแบบนี้เนี่ยไปพัฒนาตัวเองดีกว่ามั้งมันจะอืม น้ำหวานจ้า พี่ว่าเราไปห้องอื่นดีกว่าอารมณ์เสียจริงเลยไป
ไปค่ะ
ไปไปกันเถอะไปกระเป๋ากระเป๋า ไป
แต่ก่อนแต่ไรไปแอวต่างใดกันเฮาก็ไปต้วยกันตึงวันแสนมวนใจ พอพบหัวจากสาวชาวกรุงบ่เต่าใด อายก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขา แค่เพียงบ่เมินเจือกำเปิ้นแล้วกันหูจักเพียงหน้าตาหูใจเปิ้นหรือเปล่า
เธอคิดจะผิดสัญญาฉันเหรอ
และอีกแล้ว
ฉันช่วยนายก็ได้
อยู่ใกล้เธอเป็นงี้อีกแล้ว
ฟ้าคงต้องเอาคืน
น้อยน้อยน้อยอีกแล้วอีกแล้ว ใจฉันบางจะเกรงอะ แต่ก่อนแต่ไรไปแอวต่างใดกันเฮาก็ไปต้วยกันตึงวันแสนมวนใจ พอพบหัวจากสาวชาวกรุงบ่เต่าใด
เป็นยังไงบ้างอ่ะดีขึ้นหรือยัง
อายก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขา
นิดหน่อยอะ
แหม
เพียงบ่เมินเจือกำเปิ้น
ดีแล้วแหละ จะได้มาว่าเรื่องของเรา
หูจักเพียงหน้าตา
อืม
เรื่องของเรา เรื่องอะไรอะ
เอ้า ก็เรื่องที่เธอสัญญาว่าจะช่วยให้ฟ้าชอบฉันไง
ตกลงตกลงสัญญาตามไปเร็ว
ตอบแล้วป่ะ รับปากฉันแล้วนะ
เฮ้ยไปแล้วบารมี
รับปากแล้วนะ
อ๋อ แหมก็ เรื่องรักใครชอบใครเนี่ยมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวเนอะ
อ้าวเฮ้ยนี่เดี๋ยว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 นี่ เธอคิดจะผิดสัญญาฉันเหรอ
เออนี่เดี๋ยว นายก็อย่าคิดว่ามันเป็นสัญญาสิ ตอนนั้นน่ะฉันกำลังโฟกัสกับในน้ำเน่านั่นอยู่ฉันก็เลยรับปากแบบไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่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 
เฮ้ย
นี่ตรงนี้
อะไร
ถ้าเธอคิดจะผิดสัญญาฉันแล้วก็ ฉันจะสาปแช่งเธอ ขอให้เธอเนี่ยอกหักรักคุดทำงานเนี่ยก็ไม่ได้เงินเดือนขอให้เธอตกงานขอให้เธอชีวิตตกต่ำขอให้เธอชีวิตเนี่ยแย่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 โอ๊ย
หยุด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 นี่ แค่นี้มันก็แย่พออยู่แล้ว
ขอให้เธอเนี่ยหน้ากลมหน้าแบนจมูกบานขอให้ตาเหล่ขอให้คิ้วโก่งขอให้สิวขึ้นเต็มหน้าขอให้ปากมีรอยจุดๆ
หยุด นี่ หยุดแช่งฉันได้แล้ว ตกลง ฉันช่วยนายก็ได้
บารมีมาส่งเหรอ
แกเห็นเหรอ
ก็เห็นสิไม่เห็นจะถามหรือไง แกตอบใช่ไหมนะว่าแกกลับมาพร้อมกับบารมีได้ยังไง
อย่าบอกนะ ว่าแกหึงฉันกับบารมีอ่ะ
โอ้ยจะบ้าเหรอฉันจะไปหึงอีแต่บารมีทำไมเล่า ถ้าหากว่าแกสองคนรักกันได้เนี่ยฉันสิต้องดีใจ
ไม่มีทาง เพราะว่าเขาไม่ได้ชอบฉัน เขาชอบแกต่างหากล่ะ
เออ รู้แล้ว ฉันกำลังปวดหัวอยู่เนี่ย
เฮ้ย นี่ นี่แกพูดอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าแกรู้แล้วเหรอว่าบารมีชอบแกแต่แกไม่บอกฉัน
ฉันไม่รู้จะเล่าให้แกฟังยังไงนี่หว่า
อย่างนี้นี่เอง ไอ้หมูบาจอถึงบอกให้ฉันช่วยทำให้แกชอบมัน
แกพูดว่าอะไรนะ
เปล่าเปล่า โอ๊ยวันนี้เหนื่อยมากเลยแกฉันไปนอนก่อนแล้วกันเนาะ กล้องแกอยู่นี่นะ ใจมากโอ๊ย ปวดไปทั้งตัวเลย
ครับ เออ ทางการนี้ผมไปวิ่งด้วยคนได้ไหมครับ
ทั้งชุดนี้เนี่ยนะคะ
ผมมีชุดอยู่ในรถนะครับถ้างั้นผมขอขึ้นไปเปลี่ยนห้องคุณนะ
ไม่ได้ค่ะ คือหมายถึงว่าเพื่อนฟ้ายังนอนอยู่ไม่ตื่นนะคะฟ้าเกรงใจ เอางี้แล้วกันเดี๋ยวไปเปลี่ยนที่ห้องน้ำใต้คอนโดแล้วกันนะคะเดี๋ยวฟ้าพาไป
ได้ครับ
ทางนี้ค่ะ
โอ๊ย โอ๊ยใครวะ มาแต่เช้าเลยมาแล้วมาแล้ว แป๊บเดียวค่ะเฮ้ย
นี่
เฮ้ย
ไปกับฉัน
เดี๋ยว
ขึ้นมานี่
เดี๋ยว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 จะไปไหน
นี่ไม่ต้องถามมากเลยรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไป
เดี๋ยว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 นี่
ไปเร็วๆไม่
บารมี
นี่
ถ้านายไม่บอกนะว่านายจะไปไหนทำอะไรฉันไม่เปลี่ยน
นี่ นี่หันมา
เฮ้ย
นี่ ฉันไม่มีเวลาอธิบายมากนะ รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันจะเปลี่ยนให้เอง
เฮ้ยไอ้บ้า
ฉันให้เวลาเธอสองนาที
จะบ้าหรือไงสองนาทีใครจะไปทำอะไรทัน
จะพูดอีกนานไหม จะได้ช่วยถอด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บ้าไอ้ลามกไม่ต้องไม่ต้องหืฉันทำเองได้
เร็วๆนี่สิบวินาทีแล้วนะ
เฮ้ย
เร็ว ยี่สิบวินาทีแล้วนะ สามสิบแล้ว
เฮ้ย
ลิสา
บารมี
มาเร็วๆสินี่
นี่
มา
หยุด
โอ๊ย
นี่
เฮ้ย
นายพาฉันมาที่นี่เนี่ยเพื่อจะให้ฉันเป็นไม้กันหมาคุณทเทพกับไอ้ฟ้าเหรอ
นี่นี่เราไม่มีเวลาแล้วนะรีบๆเข้าลิสาไปเร็วๆเข้านี่
ไม่
นี่
บารมี
โอ๊ยโอ๊ยนี่
ฉันไม่ไปนี่ ถ้าคุณทัเทพเห็นหน้าฉันเขาก็รู้นะสิว่าแม่ซอนกับม่านฟ้าคือคนเดียวกันน่ะ
เออ จริงด้วยอ่ะ
ฉันกลับแล้วนะเกือบซวยไปแล้วไหมล่ะ
เฮ้ยไอ้นี่ยังยังกลับไม่ได้นะลิสานี่นี่
อะไร อะไร
ถ้าคุณทัศเทพเนี่ยรู้ว่าม่านฟ้าเนี่ยคือคนเดียวกับแมซอนอ่ะ เขาอาจจะไม่มายุ่งกับฟ้าอีกก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้นะนายทำแบบนั้นไม่ได้ นายไม่รู้หรอกว่าคุณแท้ๆทำอะไรกับไอ้ฟ้าไว้บ้าง
เฮ้ยนี่ลิสา นี่ แสดงว่ามีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นกับสองคนนั้นเขาใช่ไหม นี่ฉันนึกเอาไว้ไม่ผิดเลยอะ ลิสา มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ฉันไม่บอก แล้วฉันก็ไม่ช่วยเรื่องนายกับไอ้ฟ้าแล้วด้วย ฉันไม่อยากช่วย
เฮ้ยลิสานี่ยังกลับไม่ได้นะลิสายังไงเธอก็ต้องช่วยฉัน
อะไร
กลับไม่ได้
นี่
เอ้ยเฮ้ยไม่ได้ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยลิสาเธอจะปล่อยให้มันค้างคาอย่างนี้ไม่ได้นะ ลิสา
โอ๊ย
เฮ้ย ลิสา
ฟ้า
เอ้า
โอ้ยนี่
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย บารมี นี่
ฟ้า
มากันได้ยังไงเนี่ย
ฉันไม่รู้ฉันไม่เกี่ยวด้วยนะเว้ย
คุณฟ้าครับ ฟ้าครับ คุณบารมี สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตาเทพ ขอบคุณมากนะครับ ที่มาวิ่งเป็นเพื่อนฟ้า
อืม
ไม่เป็นไรครับ ผมเต็มใจ
อืม เอ่อ บารมีมาก็ดีแล้วนี่เดี๋ยวเราจะได้วิ่งด้วยกันหลายๆคนเลยนะคะสนุกดีนะคะ ถ้างั้นฟ้าว่า เราไปวิ่งกันต่อดีกว่าไหมคะ ไปไป ไปด้วยกันเลยนะคะไปเลยนะคะ ไปวิ่งเลยนะ ไปแล้วนะ
เกือบไปละ สาธุ อย่าเกิดเรื่องอะไรทีเธอ
ผมอะนึกว่าคุณทัดเทพเนี่ยจะวิ่งไม่ได้แล้วซะอีกนะครับ หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุ
เพลินผมเป็นคนตั้งใจจริงนะครับ ตั้งใจจะทำอะไรแล้วหรือว่าอยากได้อะไรเนี่ย ผมก็ไม่มีทางเปลี่ยนใจ
นิสัยคุณทัดเทพเนี่ย เหมือนกับผมเลยนะครับ แต่ของผมเนี่ย ถ้าได้ไปเจ้าของอะไรแล้วแล้วก็เนี่ย จะไม่ยอมให้ใครเนี่ยมาแย่งของของผมไปได้อย่างเด็ดขาด
เฮ้ย เฮ้ย อ้าวเดี๋ยวโอ้โหเอ้ยคุณทันแทบบารมีรอด้วยสิคะ โอ้ยฉันอยากจะบ้า เฮ้ยรู้งี้นะไม่น่าเกิดมาสวยเลย โอ้ยรอด้วย เฮ้ยคุณทันเทพ คุณทันเทพเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ข้อเท้า ข้อเท้าผมครับ
ตายแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าพาคุณไปโรงพยาบาลดีกว่านะคะ
มามาฟ้าฉันช่วยมา
ไม่ต้อง ไปค่ะ